ก็เพนียดหลังนี้นะครับ เป็นเพนียดที่ผมจะแจกนะครับ ตะข่ายถักไม้นะครับ กรงก็ดีนะครับ ไม่ห่างเกินไป นี่กระบอกน้ำเรียบร้อยนะครับคอนก็ยาวสวยงามนะครับ เบาๆนะครับ สามารถปรับเป็นชานหักกับชานตรงได้นะครับ นี่ครับ ถ้าเป็นชานหักก็ประมาณนี้นะครับ สุดยอดครับ ถ้าเป็นชานตรงก็จะเอาขึ้นแบบนี้นะครับ นี่แหละครับเพนียดที่ผมจะแจก ก็แจกทั้งทีนะครับ ก็ให้ของดีๆกันไปเลยนะครับ สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมผมทางช่อง YouTube มาร์คไทบ้าน หรือว่าจะเป็นเพจ Facebook มาร์คไทบ้านนะครับ หรือว่าจะเป็น Facebook ส่วนตัวของมาร์คไทบ้านนะครับ วันนี้ก็พบกันที่ช่อง YouTube มาร์คไทบ้านนะครับ อยู่กับผมมาร์คไทบ้านเองครับ ก็มีเรื่องจะมาแจ้งนะครับ เป็นข่าวดีครับ จะคืนความสุขให้พี่น้อง เอฟ ซี ที่ติดตามรับชม ผมทางช่อง YouTube มาร์คไทบ้านทุกท่านนะครับ นี่ครับ มีของจะมาแจกทุกท่าน จะแจกเนื่องในวันพรุ่งนี้นะครับ วันที่เจ็ดกุมภาพันธ์นะครับ เป็นวันเกิดของผมเอง วันเกิดของมาร์คไทบ้านนะครับ ผมเลยจะมาแจกเพนียดหนึ่งหลังนะครับนี่ ถอดออกมาให้ดูครับ นี่นะครับ หากเสียงดังรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าอยู่ติดถนนนะครับ พอดีมีรถวิ่งผ่าน แล้วที่แต่งตัวไม่สุภาพเรียบร้อยไม่สะอาดนะครับ ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ พอดีตอนนี้ตอนเย็นนะครับ ผมเพิ่งกลับมาจากทำงานซ่อมรถนะครับ ก็เลยไม่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้านะครับ มาถ่ายคลิปเลยนะครับ ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ทุกท่าน ผมก็คนทำงานนะครับ นี่ครับ ผมจะมาแจกเพนียดหนึ่งหลังนะครับ หลังนี้ จะแจกในวันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้จะลงคลิปวันที่หกกุมภาพันธ์นะครับ วันนี้ก็วันที่หก จะแจกในพรุ่งนี้นะครับ ผมจะลงคลิปแจกตอนแปดโมงเช้านะครับ แล้วก็จะจับฉลากนะครับ แจกจับได้ท่านไหนก็ท่านนั้นเป็นคนได้นะครับ ตอนจะเริ่มจับฉลากตอนห้าโมงนะครับ เริ่มให้เริ่มลงชื่อนะครับ ตอนสี่โมงเย็นนะครับ ก็มาฟังกติกากันก่อนเลยนะครับ คลิปนี้สำหรับเพนียดหลังนี้ ผมจะสร้างช่องใหม่อีกหนึ่งช่องนะครับ ชื่อช่องว่ามาร์คไทบ้านเล่นกินเที่ยวนะครับ ก็จะทำเกี่ยวกับชีวิตประจำวันของผมนะครับ อีกหนึ่งช่อง ส่วนช่องนี้ก็ยังเป็นนกเขาใหญ่ไก่ต่อวิถีชีวิตบ้านๆเหมือนเดิมนะครับ กติกาของผมก็ง่ายๆครับ ให้ท่านคอมเมนต์ชื่อบวกเบอร์โทรนะครับ ใต้คลิปที่ผมจะลงพรุ่งนี้เวลาแปดโมงนะครับ ย้ำอีกทีนะครับ ไม่ใช่คลิปนี้นะครับ แล้วก็ไปกดติดตามช่องใหม่ของผมนะครับ แค่นั้นแหละครับ แล้วผมจะจับฉลาก ท่านใดได้ก็จะตรวจสอบดูนะครับว่าได้กดติดตามจริงไหมนะครับ ถ้าไม่ได้กดก็ถือว่าท่านสละสิทธิ์นะครับ ผมก็จะจับให้คนต่อไปนะครับเพนียดหลังนี้ก็สวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูครับ นี่ครับ เป็นพะเนียดชานเดียวนะครับ สวยๆเลยครับ ยาวมาก ก็ถือว่าไม่ยาวเกินไปนะครับพอดีครับ ถ้าตีเป็นมูลค่าก็อยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับพะเนียดหลังนี้ถักตะข่ายใหม่ด้วยนะครับไม่ใช่ของใหม่นะครับย้ำอีกที เป็นของที่เคยใช้แล้วติดเฉลยมาเยอะแล้วนะครับ เป็นพะเนียดปรับชานได้นะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูครับเดี๋ยวแก้เชือกก่อนแป๊บหนึ่งนะครับทุกท่าน ก็นี่เลยครับเดี๋ยวทำให้ดู ถ้าใช้ชานเดียวชานตรงธรรมดานะครับ ก็แบบนี้เลยครับ นี่ครับก็แบบนี้เลยนะครับ คอนก็สวย ใช้งานได้จริงๆนะครับนี่ นี่นะครับ ถ้าจะปรับเป็นชานหักนะครับเดี๋ยวจะปรับให้ดูครับทุกท่าน ก็ถ่ายคนเดียวนะครับตั้งกล้องเอาก็อาจจะลำบากนิดหน่อยนะครับขอโทษขออภัยด้วยนะครับทุกท่าน นี่ครับเห็นไหมครับ พะเนียดนี้จะเป็นสลักอยู่ตรงนี้นะครับนี่ เป็นเหล็กสลักดึงสลักออกนะครับถ้าจะเอาเป็นชานหัก ก็แป๊บหนึ่งนะครับพอดีผมถ่ายคนเดียวทำคนเดียวมันยากนะครับ เสร็จแล้วครับทุกท่านตอนนี้เป็นพะเนียดชานหักแล้วนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะ เอาตะข่ายขึ้นให้ดูนะครับ จะดักให้ดู ก็นี่นะครับทุกท่าน เป็นชานหักแล้วนะครับ นี่นะครับที่ผมบอกว่าปรับชานได้แค่ ตัวนี้นะครับดูดูครับทุกท่าน นี่ แค่มีสลักตัวเดียวนะครับแล้วมันจะมีรูอยู่ตรงนี้นะครับนี่ ตรงบริเวณนี้นี่นี่ครับ เราเสียบเข้าไป เอาขึ้นเอาชานขึ้นแล้วก็เสียบเข้าไปมันจะเป็นชานตรงนะครับเอาออกแบบนี้ก็เป็นชานหัก นี่แหละครับพะเนียดที่ผมจะแจก ก็แจกทั้งทีนะครับก็ให้ของดีๆกันไปเลยนะครับพรุ่งนี้รับรองว่า ผมจะจับฉลากให้ดูนะครับจะม้วนฉลากให้ดูเลยครับว่ามีใครด้วย คลิปหน้าอาจจะยาวสักนิดนึงก็ดูให้เต็มคลิปนะครับเพราะว่าเพื่อความชัดเจนนะครับหลายๆท่านก็ คงเข้าใจผมนะครับเพราะว่าผมไม่อยากมีปัญหาตามมานะครับคือผมแจกแล้วท่านที่ไม่ได้ก็จะน้อยใจนะครับว่าผม ขี้โกงหรือเปล่า ทำสัญลักษณ์แล้วจับหรือเปล่านะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมทำให้ดูนะครับตอน ผมจะลงคลิป จับฉลากตอนประมาณสองทุ่มนะครับเพราะว่าผมต้องใช้เวลานะครับจะเริ่ม จับของจริงเวลาห้าโมงนะครับให้เลิกลงชื่อเวลาสี่โมงนะครับ วันนี้ก็เลยมาบอก ทุกท่านก่อนนะครับว่าจะเริ่มให้ เริ่มลงคลิปตอนสองโมงเช้านะครับก็คือเริ่มลงคลิปปั๊บ สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับก็ติดตามรับชมนะครับไม่ใช่คลิปนี้นะครับขอย้ำอีกทีคลิปต่อไปนะครับจะแจกเนื่องในวันเกิดผม วันที่เจ็ดกุมภาพันธ์ นะครับผม ก็จะแจกเพนียดนะครับหลังนี้แหละ ให้ดูใกล้ๆให้ดูไกลๆนะครับ ให้ดูเต็มเพนียดอีกครั้งนะครับ นี่ครับถ้าเป็นชานหักก็ประมาณนี้นะครับสุดยอดครับ ถ้าเป็นชานตรงก็จะเอาขึ้นแบบนี้นะครับ ปรับระดับได้นะครับทุกท่าน ก็รอมา ลุ้นด้วยกันนะครับพรุ่งนี้ กติกาก็ขอบอกอีกทีนะครับก็คือ ให้คอมเมนต์ชื่อ บวกเบอร์โทรนะครับเพื่อจับฉลาก แล้วผมจะ จับฉลากตอน เริ่มจับตอนห้าโมงเย็นนะครับพรุ่งนี้ พอดีผมว่างด้วยวันเกิดผมด้วยนะครับ แล้วผมจะทำช่องใหม่อีกหนึ่งช่องนะครับชื่อว่า มาร์คไทบ้านแล้วก็เว้น เล่นกินเที่ยวนะครับก็ให้ไปกดติดตามนะครับถ้าจับฉลากแล้ว ตรวจสอบดูแล้วมันสามารถตรวจสอบได้นะครับดูแล้วว่าท่านไม่ได้กดติดตาม จะถือว่าเป็นโมฆะนะครับจะจับฉลากให้คนอื่นต่อไปนะครับทุกท่าน สุดยอดนะครับก็จะแจกทั้งทีก็เลยเอาของดีๆมาแจกไปเลยนะครับนี่ เพราะเนี่ยอันนี้สามารถกันกระปูดกันเดี่ยวได้นะครับเพราะว่ามันถี่นะครับ แต่ทางที่ดีก็เฝ้าดีกว่านะครับเวลาต่อนะครับทุกท่าน นี่แหละครับเพราะเนี่ยที่ผมจะแจก เนื่องในงานวันเกิดผมนะครับผมก็อยากแจกให้ เอฟ ซี ทุกท่านเหมือนกันนะครับทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับเพราะว่า ถ้าทุกท่านไม่ติดตามรับชมผมผมก็คงไม่มีวันนี้นะครับไม่มีรายได้แบบนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับขอบคุณอีกครั้งครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะครับ ก็ ผมติดผมขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยนะครับ ถือว่าพึ่งพาอาศัยกันนะครับทุกท่านได้รับความสุขจากผม ความสนุกจากผมผมก็ได้รับรายได้จากท่านนะครับ ทำให้มีรายได้มีค่าเล่าเรียนของผมนะครับ ขอย้ำอีกทีนะครับสำหรับหลายๆท่านที่ถามมานะครับ ก็คือผมยังเรียนอยู่นะครับตอนนี้ นี่ครับเป็นเสื้อของวิทยาลัยผมผมยังเรียนอยู่วิทยา ขอโทษนะครับผมยังเรียนอยู่วิทยาลัยเทคนิคพิมายนะครับ อยู่ระดับชั้นปวสสองนะครับจะจบแล้วอีกสามเดือนครับ ผมเรียนช่างยนต์นะครับแล้ว วันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันหยุดที่เขาหยุดให้ผมไปทำงานนะครับทุกท่าน ผมไปทำงานช่างซ่อมรถนะครับ แล้วมีเวลาว่างตอนไหนผมก็ถ่ายคลิปต่อนก ทำคลิปวิดีโอลง YouTube ให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ เพราะว่าผมก็วัยรุ่นสร้างตัวนะครับ ก็สักวันต้องมีทุกอย่างครับสักวันต้องทำได้ผมคิดแค่นี้นะครับ ก็นี่แหละครับพะเนียดผมแจกพรุ่งนี้นะครับ ทุกท่านก็อย่าลืมนะครับมาร่วมลุ้นด้วยกันนะครับรอดูว่าใครจะโชคดีนะครับ <coughs> ผมก็อยากจะแจกเยอะกว่านี้นะครับแต่ว่าพอดีว่าผมงบน้อยนะครับช่วงนี้ ก็ขัดสนเรื่องเงินนิดหน่อยนะครับก็เลยแจกพะเนียดหลังนี้นะครับเป็นพะเนียดที่ผมเคยใช้งานจริงติดเฉลยแล้วนะครับเดี๋ยวจะลองทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมหา อะไรมาวางใส่ให้ดูนะครับว่ามันจะเบาขนาดไหนนะครับ ก็นี่นะครับหามาได้แล้วครับทุกท่านเป็นขวดน้ำเปล่านะครับก็เบาๆเลยนะครับ ไม่มีน้ำหนักมากนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับ มองเห็นไหมครับเดี๋ยวหันกล้องลงนิดนึงนะครับทุกท่าน ก็นี่นะครับ เห็นไหมครับทุกท่านเบาๆเลยนะครับ ก็จะแจกหลังนี้แหละครับพะเนียด เดี๋ยวจะทำให้เป็นชานตรงให้ดูอีกครั้งนะครับ นี่นะครับตอนนี้ก็เป็นชานตรงแล้วนะครับ พรุ่งนี้ก็อย่าลืมมาร่วมลุ้นกับผมนะครับทุกท่านเผื่อท่านจะเป็นผู้โชคดีนะครับ จะแจกเนื่องในวันเกิดผมนะครับวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์จะแจกในวันที่เจ็ดเลยนะครับ พรุ่งนี้ก็เจอกัน เวลาแปดโมงเช้านะครับทุกท่านอย่าลืมนะครับ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับมาแจ้งข่าวดีๆนะครับคืนความสุขให้พี่น้อง เอฟ ซี ที่ติดตามรับชม มาร์คไทบ้านนะครับ สุดท้ายนี้ก็เหมือนเดิมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมมาร์คไทบ้านได้ทำคลิปวิดีโอลง YouTube ต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับ เรื่องราวดีๆแบบนี้ผมก็จะ จัดมา มาแจกมาจัดให้พี่น้องได้ร่วมลุ้นร่วมสนุกบ่อยๆนะครับ ถ้ามีงบตอนไหนผมก็อยากจะจัดนะครับอยากจะแจก เนื่องในวันสำคัญของผมนะครับเนื่องในเทศกาลนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับพรุ่งนี้ก็อย่าลืมมาร่วมเล่นร่วมลุ้นด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ